ทุกคนมื้อนี้ข่อยกับพ่อใหญ่เอาอ่าถุงพลาสติกมาถิ่มนะคะ แต่ว่าข่อยบ่ได้ลงรถอะค่ะข่อยพ่อใหญ่เป็นคนเอาไปถิ่ม <laughs> ย อ
Vi kastar i krukor.
มีเกพลาสติก
Ja. And how you do next? Here. If we not have kruka. See. See, now I be hungry, honey. We forget steka ägg. <laughs>
โอเค we can uh, äta stekt ägg.
Ja. Mm. Mm. Okej, gå och äta nu.
อืมลมแห้งแห้งค่ะทุกคน <laughs> สอนหนึ่งแต่ดอกอะเดซี่อยู่บันไดนี่แหละค่ะทุกคน นี่ดอกกุหลาบอยู่นี่บานแล้วนะคะ ทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อชุมนุมรถ American car นะคะ อยู่อ่าเลยไปนี่ประมาณห้ากิโลหกกิโลนี่แหละ แต่ว่าข่อยกับพ่อใหญ่บ่ไปนะคะทุกคนบ่ไปมาหลายปีแล้วตั้งแต่ข่อยมาอยู่อ่าปีแรกๆนะพากันไปอยู่ค่ะตั้งแต่มีรถ American car คันอ่าสีน้ำเงินน่ะ สีน้ำเงินตั้งแต่ข่อยทันได้ทำคลิปนะคะ ทุกคนนั่นแหละอ่าค่าเข้าก็ค่าเข้างานก็คนละสองร้อยนะคะ แต่ตอนนี้บ่รู้ว่าคนละเท่าใดทุกคนนะเบิ่งดอกอันนี้ข่อยนะคะ สวยไหมคะ อันนี้เบี้ยดอกไม้ที่เพื่อนนะที่ทำงานเอาให้นะคะกำลังจะใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยกำลังจะออกดอกนะคะ ทุกคนนี่เนี่ยค่ะ ทุกคนดอกอันนี้นะเบิ่งดูค่ะกอเดียวมีหลายสี อันนี้ก็จะสีแดงนะคะ นี่ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ทุกคนเบิ่งงามอีหลีเด้นี่แหละ เป็นสีชมพูอ่อนค่ะทุกคน นี่มันทันได้บานซื่อๆถ้ามันบานเบิดน้ำจะสวยมากนะคะ แล้วก็ดอกหน้าแมว แต่บ่มีลาย <laughs> นะคะ เบิ่งกุหลาบช่อนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะมันบานเนี่ยจะสวยมากเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ เป็นช่อลายดอก เบิ่งดอกไม้กอนี้แล้วค่ะทุกคน จริงๆนะมันคือกอหญ้าเด้ค่ะ แต่ว่ามันยังเป็นดอกไม้น้อยๆ ดอกน้อยๆ แต่ว่าแฮ่งงามนะคะ นั่นแหละค่ะเบิ่งดอกไม้บ้านมาดามก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ <laughs> อันที่หว่านไว้หลายๆก็บ่เกิดนะคะ เกิดต้นสองต้นนะคะ เห็นบ่ อ่า สีแดงอันเดียวปลิวแว่นๆอยู่นั่น <laughs> ตะลิโตน <laughs> นี่ค่ะทุกคนนี่ปลิวแว่นๆอยู่ดอกป๊อปปี้นะคะ เนี่ยนะข่อยเห็นอยู่สามต้นละค่ะ นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็จะมีสามช่อนี่แหละ แต่ว่ายังบ่ทันได้ออกดอก แต่ว่าต้นไม้หลากสีข่อยอยู่นี่นะ ก็งามนะคะ ที่ข่อยถ่ายทุกคนเบิ่งเมื่อคลิปก่อนๆนั่นแหละค่ะ นั่นแหละเป็นงามๆนะคะ วันนี้เราก็มาเบิ่งแปลงผัก ข่อยก็บ่ได้หดหาแปลงผักสองสามมื้อแล้ว เมื่อวานนี้ประมาณตอนบ่าย อ่า ฝนตกลิ้นใส่นะคะทุกคน ก็บ่ ก็บ่เปียกคักดอก แต่ว่าข่อยเมื่อยข่อยก็เลยบ่หดนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ข่อยก็กำลังจะใหญ่นะคะทุกคน นั่นแหละ ตรงนี้ก็จะเอา เอาเสาเอาหลักมาปักให้เขาอยู่ค่ะเนี่ย แต่ว่ามันทันได้สูงปานใดนะคะ นี่แหละค่ะ <laughs> ปลูกผักปีนี้นะบ่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรนะคะ นะคะ มันฝรั่งพ่อใหญ่ก็จะใกล้จะออกดอกแล้วค่ะทุกคน จักหน่อยนี่บ่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะออกช่อดอกนะคะ ปะค่ะ เฮามาดมดอกมะลิฝรั่งนะคะ หอมมาแต่ไกลๆพุ่นนะคะทุกคน หอมมากเลย โอ้ย หอมจนว่าชิว จนว่าฉุนนะคะ บางหนึ่งหันพ่อใหญ่ฝรั่งกับเพื่อนบ้านนะคะ อ่า ไปธุระ อ่า พ่อใหญ่ที่แล้วขายไม้ให้นี่แหละ เครื่องจักรแล้วพัง ก็เลยบอกเพื่อนบ้านน่ะ ขอความช่วยเหลือจากพ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่ไปเบิ่งไปซ่อมให้แหน่ว่าซั่นค่ะทุกคนค่ะ เทื่อ อ่า พ่อใหญ่ฝรั่งซ่อมได้ว่าซั่นค่ะ แล้วก็เลยไปเบิ่งนะคะ มื้อนี้ข้อยกินอาหารเที่ยงอ่าอาหารเก่าที่เหลือจากตั้งแต่มื้อวันพฤหัสพุ่นน่ะค่ะข้อยใส่ตู้เย็นไว้ อ่าผัดหมูใส่ผักรวมมิตรนั่นล่ะค่ะแซ่บคือเก่าค่ะ พาแต่ทุกคนน่ะย่างอ้อมบ้านหลายมาย่างเข้าป่าลองเบิ่งดู <laughs> มื้อนี้ น้องกายอีแม่ไปเบิ่งอ่ะบลูเบอร์รี่หม่องนี้ก่อนว่าบลูเบอร์รี่น่ะสุกไป คันบลูเบอร์รี่สุกจะ ชวนน่ะอีพ่อน่ะไปเก็บไปทำคลิปในป่าบลูเบอร์รี่ จังค่อยสิมี เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> ทุกคนดอกป๊อปปี้มาเกิดอยู่นี่ต้นหนึ่งดอกต้นเดียวงามๆ งามเด่นดอกเดียว ถ้าต้นนะบลูเบอร์รี่บางนี่สุกอยู่ในป่าอื่นก็สุกนะคะทุกคน แต่บลูเบอร์รี่บางนี่นะ อ่ามันบ่ดกมันจะเป็นอ่ะบลูเบอร์รี่อ่อนๆอยู่นะคะ อาจจะยังบ่ทันได้ อาจจะยังบ่ทันได้อันนี้ นี่แหละค่ะทุกคนนี่แหละคือต้นบลูเบอร์รี่นะคะนี่ ป่าหลังบ้าน แต่ว่า บ่ทันได้อันนี้ดอกค่ะ บ่ทันได้ออกดอก นี่แหละ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนนี่แหละป่าบลูเบอร์รี่ แต่ว่ามันบ่ทันได้เป็นหมากดอก นะคะยังบ่ทันได้เป็นอ่ะ หมาก เพราะว่าป่านี่นะมันมันจะเป็นหมากซ่านะคะทุกคนแต่ว่าป่าอื่นๆนะมันจะ อ่าเป็นหมากแล้วที่ข่อยเคยไปเก็บนะคะ อาจจะชวนพ่อใหญ่ไปเบิ่ง จะได้ไปทำคลิป นะคะ <laughs> ทุกคนคะคลิปนี้นะบ่มีอีหยัง อ่าเว้าให้ฟังเลยค่ะ ว่าจะเว้าเรื่องคอมเมนต์ เอฟ ซี นะกับ ย่านมีอ่า เอฟ ซี เข้ามาต่อว่าอีกก็มี เอฟ ซี อ่าท่านหนึ่งล่ะท่านเดียวนั่นแหละ ว่าเฮ็ดคลิปใดก็มีแต่คลิปดราม่าพะนะ ชีวิตมันเป็นแบบนี้เนาะจากว่าสิดราม่าแบบใด <laughs> โอ้ยคนละอ่อนสันสาด คนละนาย คนหาย แต่สิว่าจังใด ข่อยอันโชว์ชีวิตจริงให้เบิ่งก็ว่า อ่าเว้าแต่เรื่องดราม่าเฮ็ดแต่คลิปดราม่าแบบว่าจังซั่น ข่อยถ่ายพ่อใหญ่ฝรั่งผ่าฟืนแล้วกะ ฟืนตกถืกหัวเลา ข่อยก็เว้าให้ฟัง ก็มาว่าข่อยเฮ็ดคลิปดราม่า จักว่าเอาหยังเฮ็ดสมอง คนอิหยังปึกหนา ปัญญาควายคักแน่ ก็แยกแยะติล่ะ นี่มันเป็นชีวิตจริง มันสิดราม่าหม่องใด ฟันฟืน ฟืนตกใส่หัวเลือดออก มันก็เป็นเรื่องจริง แต่แหมเรามาว่าให้ข่อยว่าเฮ็ดแต่คลิปดราม่าหรือว่าจั่งซั้น เฮ้ย คนอิหยังปึกหนาคักแน่ เป็นละนาย <laughs> ว่าสิบ่เว้าเด้อนี่ยังอดบ่ได้เลยเว้า ต้นเดซี่เนี่ยอยู่หม้องนี้มันเกิดห่างกันมันเลยดอกใหญ่ค่ะทุกคน นั่นแหละงามงาม เบิ่งค่ะ ดอกใหญ่คัก นี่ค่ะ คือ คือมัน มันเกิดห่างกันนะคะทุกคน มัน มันบ่แออัดมันเลยดอกใหญ่ เบิ่งดูค่ะ มีแมลงมาตอม สวยงามบ่คะ เบิ่งดูค่ะทุกคน ข้อยก็อ้างตั้งแต่ดอกไม้เดซี่หม้องนี้ล่ะ เพราะว่ามันดอกใหญ่นะคะ นั่นล่ะงาม